หลังฝนตกที่เคยเห็นแต่ไม่เคยทำสวัสดีครับผมนายจอศักดิ์ศิริยานนท์ครับจากจังหวัดเชียงรายนะครันะครับพายุเข้านะครับขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำค,คนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงร้านนี้ฝนตกครับเลยจะเข้าไปปลดผ้าใบลงกันฝนสาดเข้าร้านครับอา้าหนุ่มๆทั้งนั้นเลยมาช่วยกันปลดผ้าใบมาๆฝนจะได้ไม่สาดเข้าร้านอา้าปลดพร้อมๆกันนะ เอาเลยเอาเอาคอเอาไปนีบโดนเป็นของแฟนน้ำเป็นสไลใส่หัวนี่เอาอโอ้่าครับโอยฮือ ไครั้งนี้ไม่คิดว่าจะได้หาแต่กลับได้หาเต็มเต็มซอย่งงางนั้น อีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทําคนเอกในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงน้องเขามีน้ําใจครับมาช่วยน้ําขังอยู่ตรงร่องเข้าไปนะครับแล้ลงให้พร้อมกันนะบก็เกียกกันแบบดีชิปเลยครับถือว่าสาเร็จนะเพราะน้าไม่ได้สาดเข้าร้านแต่สาดเข้าตัวเองเท่านั้นเองขอขอบคุณคุณขจรศักดิ์สิริยานนท์จังหวัดเชียงรายเรื่องเอาเทาไ